ไปโคสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคนตัดมาที่เช้าวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันดีกว่าค่ะทุกคนวันนี้เพราะว่า ยาดาชุดนอนไม่มีแล้วนะลูกเนาะ ชุดนอนของยาดาขาลอยขาสั้นหมดแล้วค่ะเดี๋ยวไปซื้อชุดนอนให้ยาดาแล้วก็ ซื้อกางเกงนักเรียนให้ยาดากันนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าตลาดตรงที่เราซื้อเป็นแบบไหนเนาะก็เหมือนห้างทั่วไปเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะพาไปซื้อด้วยกัน โอ้ยทุกคน วันนี้เงียบมากเลยค่ะที่ห้างเงียบมากไม่ใช่เพราะโควิดเนาะ แต่เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันทหารผ่านศึกของออสเตรเลีย ก็เลยเงียบ สุดๆไปเลย ดู โอ้โห มาผิดวันแล้วเราดูสิร้านส่วนใหญ่ปิดค่ะ วันทหารผ่านศึกนะคะทุกคนเนาะ ก็เลยหยุดเงียบ
แม่
ปิดหมดเลย ไม่เป็นไรในห้างยังเปิดอยู่ แม่ไม่ซื้อนะ แม่ไม่ให้
ไม่
ปิดทุกคนปิดหมดเลยตายแล้วไม่น่าละห้างเงียบกริบ โอ้โหมีหลายคนที่ไม่รู้ดูสิเขาก็มาเหมือนกัน เนาะเขาก็คิดว่ามันคงจะเปิดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนวันหยุดทั่วไปแต่ว่าปิดหมดเลยโอ้ยเงียบมากเลย ไป สงสัยเราต้องกลับบ้านกันแล้ว
Yeah, no, you said hot.
<laughs> อ่ะทุกคน นั่งรอยาดาเล่นกันนะคะเพราะว่ากว่าเขาจะเปิดบ่ายโมงเดี๋ยว พาลูกออกมาแล้วก็ให้เขาเล่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวค่อยหาที่ไปกันส่วนใหญ่วันนี้จะปิดน่าจะได้พากันไปเล่น ตามสวนสาธารณะอย่างนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เราพลาดไม่ได้วันนี้แดดดีมากทุกคนคืออากาศดีมาก14องศานะคะแต่ว่าเพราะว่าแดดมันก็เลยแบบ ดูไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะนี่ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าอุ่นๆนะคะเพราะว่าใส่เสื้อแขนยาวเนาะวันนี้อากาศดีค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่อยู่บ้าน ต้องออกมาข้างนอกเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันนะคะ
Can you try? Let me try. Follow guy. Can you try? Can you try?
ไปค่ะทุกคนมาซื้อของกันแล้ว เพราะว่าเราเปิดดูใน Google เนาะว่าเราถามว่าแถวรอบเมืองเนี้ยมีร้านไหนที่เปิดบ้างตอนนี้นะคะ ก็มีร้านที่เปิดอยู่ก็ขับมา แล้วก็เจอเซเว่นด้วยทุกคนแต่ว่าไม่ต้องเข้าไปนะคะ มันไม่มีอะไรที่เหมือนบ้านเราเลยสักอย่างเดียว โอเค ไปกันค่ะ
แม่จ๋า
จ้าจ้าอะไรคะลูก
Okay.
โอ้โหสงสัยจะเป็นที่เดียวที่เปิดทุกคน คนเยอะมากดู Yeah, this because of only one open. คนเยอะมากทุกคนเอ้ย โอ้โห เพราะว่าส่วนใหญ่มันปิดเนาะ มามามา มาทุกคนเรามาเลือกน้อยหน่ากันดีกว่าค่ะสัก เพราะว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ตอนนี้ลดราคา 4 ลูก 5 ลูกได้อยู่ค่ะ เอานี่เป็นอะไรเนี่ย
I mean, she.
คนนี้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย daddy ไปไหนแล้ว หา daddy ก่อนลูกอย่าเอาอันนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวยาดาเผื่อแม่อยากกินซุกกุ้งซุกี้เอาลูกนะ
You get her.
โอ้ย เอาอันใหญ่ ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเขาขายเป็นหัว หัวละ เอาอันนี้เลย
Yeah.
อ่ะได้แล้วลูกเอาอันนี้ค่ะ
Go, hurry.
อ่ะ เดี๋ยวดาถือนะ เออ อุ้มไป เออ ไหวไหมลูก เออ เออ เขาไม่ขายเป็นกิโล เพราะฉะนั้นเราเอาใหญ่สุดไปเลย
Yikes.
ใหญ่ที่สุดเลย
My chin.
อุ้มไป อุ้มไป เดี๋ยวแม่เอาถุงใส่ให้
No, I think I got it. I think I
เออ
got
อย่า อย่า โอ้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 
<laughs> I got it. But you
นี่พวกเนื้อสัตว์เขาก็จะวางตรงตู้แช่แบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ ระวังนะคะลูกอย่าดา คนเยอะมากวันเนี้ย
I can't believe
มันเปิดอยู่ที่เดียวคนก็เลยมาโอกัน
Oh, it's Exa.
เอ็กซ์ไซส์อึบ อึบ อึบมา โอ้ผลไม้เยอะเลยเดี๋ยวต้องซื้อผลไม้ไปให้ยาดาไปโรงเรียน ฮะ Yeah, we have like maybe 4 5, yeah, kiwi. อ๋อ ส้มก็น่ากินทุกคนเดี๋ยวต้องซื้อส้ม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลายาดาเขาห่อข้าวไปโรงเรียนนะคะเขาต้องเอาผลไม้ไปด้วย
Ma.
หนึ่งอย่าง ก็เลยต้อง พ่อกับแม่ก็เลยต้องค้นหาสารพัดสารพันผลไม้นะคะเพื่อที่จะ หาไปให้เขา เอาไปโรงเรียน ทุกคน โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคนเราซื้อของเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะเพราะว่ามันเที่ยงแล้ว เดี๋ยวกำลังสั่ง อุด้งญี่ปุ่นนะยาดาก็กินซูชิอยู่ตรงนี้ daddy เอาของไปเก็บใช่ไหมคะ daddy เอาของไปเก็บที่รถนะคะ ค่ะเพราะว่ามันเที่ยงแล้วหิวมากเลย <laughs> เรา โอเค <laughs> ทะลึ่งจริง มา
สวัสดีครับ
วี daddy ดังทีวีดังมากเลย daddy
ใช่ครับ
โอเค ทุกคนวันนี้มันมีแดดอยู่นะแต่ว่างานเยอะมากทุกคนซักผ้าผ้าเต็มราวเลยค่ะทั้งราวข้างนอกบ้านทั้งราวในบ้านเนาะเดี๋ยวกลับมาก็ต้องมารีดผ้าอีกค่ะเพราะว่า ไม่อยากให้วันหยุดอยู่แต่ในบ้านนะพรุ่งนี้ก็จะออกไปไหนมาไหนกันหน่อยนะแต่ว่าวันนี้ เราจะพาทุกคนไปกินข้าวนอกบ้านกันค่ะเย่ไปอีกแล้วคืนวันเสาร์นะรอยาดาแต่งตัวก่อนค่ะเดี๋ยวออกไปกินกันนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าจะพาไปไหนนะคะหน้าตาอาหารเป็นยังไงอาหารไทยในต่างแดนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วถึงแล้วค่ะ โอเคทุกคนถึงแล้วค่ะ ไม่ไกลมากแค่5 นาทีเองถึงแล้ว พุชค่ะลูกยาดาพุช
Move back, I'll move the table back.
มาแล้วมีไก่สเต๊ะแล้วก็มีหมูสเต๊ะค่ะ
Move back, I'm going to push the table back.
That one?
I totally knew that's spicy.
สไปซ์ค่ะ อันนี้สไปซ์
Grumpy baby. I'm serious. Hello. Hi.
กับข้าวมาแล้วของมามี่เป็นผัดขี้เมาแต่ว่าสีไม่แดงเลย แต่ของ daddy สั่งพะแนง daddy เผ็ดไหม ไม่เผ็ดค่ะ <laughs> ไม่เผ็ดค่ะ
ร้อนค่ะ
daddy อยากลองพะแนง อ้าว โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีคนอื่นอยู่ในร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านที่ขายดีมากคนเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเรากลับบ้านเลยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ยาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ